สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นาขอตามกระแสนิดนะคะ คือตำมะม่วงค่ะ พี่นาก็มีมะม่วงอยู่แล้วนะคะ ก็เอามาสับๆเลยค่ะ สับเลยนะคะ สับไปนะคะ สับได้ที่แล้วพี่นาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เครื่องปรุงพี่นาก็จะมีน้ำมะขาม เพราะมะม่วงไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ ก็มีมะนาวนะคะ มะเขือเทศ น้ำตาลปี๊บนะคะ 1ช้อนนะคะ แล้วก็พริก กระเทียม น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ จากนั้นเราก็มาเริ่มตำพริกกับกระเทียมก่อนนะ แต่ว่าที่มันไม่อำนวย เดี๋ยวต้องขอย้ายที่แป๊บหนึ่งนะคะ ได้ที่เหมาะแล้วนะคะ ก็ตำพริกกับกระเทียมให้แหลกก่อนนะคะ จากนั้นพี่นาก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แต่น้ำตาลปี๊บมันแข็งนะคะ พี่นาก็ต้องโขลกให้มันละเอียดก่อนนะคะ โขลกไปค่ะ โขลกไปขยี้ไปนะคะ เพราะว่ามันแข็งมากนะคะ น้ำตาลปี๊บมัน เพราะมันอยู่อากาศเย็นนะคะ มันก็จะแข็งตัวเร็วมากนะคะ ก็เนี่ยโขลกไปขยี้ไปนะคะ เพื่อให้น้ำตาลมันเข้ากัน จากนั้นพี่นาก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศเลยค่ะ หั่นๆนะคะ ถามว่าทำไมต้องใส่น้ำปลา เอ้ย ใส่น้ำมะขามมะนาว เพราะว่ามะม่วงที่สวีเดนมันจะไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ แต่พี่นาก็อยากกินอะไรที่เปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่เยอะตามที่เราชอบตามที่เราต้องการเลยค่ะ ก็จากนั้นเราก็บดมะเขือเทศให้พอแตกนิด ไม่ต้องให้ตำให้มันเละนะคะ พี่นาก็ใช้วิธีขยี้ขยี้นิดหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเติมด้วยน้ำมะขามนะคะ มะนาวนะคะ มะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ ความเปรี้ยวตามชอบของเรานะคะทุกคน แล้วก็จะตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ เราก็ชิมนิดว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ ขาดเหลืออะไรไหม เมื่อเราชิมได้ที่อ้าวไม่เปรี้ยวเติมเปรี้ยวนิดนึง จากเราได้ที่แล้วเราก็จะใส่ <coughs> น้ำปลาค่ะน้ำปลา ปลาร้าหมด เหลือแค่ช้อนชาเดียวไอ้ช้อนโต๊ะเดียวแค่นี้ก็พอนะคะ อร่อยค่ะหมดแล้วนะคะจากนั้นเราเมื่อเราคนได้ที่แล้วเราก็ชิมรสอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ใส่มะม่วงลงไปเลยนะคะ จัดเลยนะคะจัดเลยนะทุกคนตอนนี้เราต้องตามกระแสนะคะ ไม่ได้ตามกระแสคือพี่นายอยากกินด้วยแหละ <laughs> เปิดไปตรงไหนก็มีแต่ตำมะม่วงนะคะตอนนี้พี่นาก็เลย นึกได้ว่าเรามีมะม่วงอยู่ก็คนเลยค่ะใส่มะม่วงเสร็จแล้วก็ตำคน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 เลยคนเลยคนเลยไปเลยนะคะ เสร็จแล้วตักใส่จานเลยค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มาค่ะทุกคน มากินตำมะม่วงกับพี่นานะคะถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะสวัสดีนะคะ